โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เราได้ให้บริการเจ้า X-ADV คันนี้เป็น X-ADV สีเขียวในตำนานนี่ครับ สีเขียวลายทหารในตำนานโอเค X-ADV สีเขียวคันนี้นะครับ วันนี้เลือกจัดชุดกล่องท้าย นะครับ ชุดกล่องท้ายตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมเลย ขนาดความจุ 52 ลิตร รหัสของเขาตัวนี้คือเจ้า GIVI ITALY TRK 52 นะครับ TRK 52B นะครับ B ก็คือ Black นั่นเองนะครับ ที่พิเศษแล้วก็ความพิเศษของเจ้า TRK 52B เนี่ยนะครับ เขาเป็นตัวกล่องท้ายพลาสติก ที่มีน้ำหนักเบานะครับ แต่แอบแฝงมาด้วยความหรูหรา นะครับ เหตุผลเพราะบริเวณ ฝาเนี่ยฮะ ฝาเนี่ยเขา finishing หรือเขา top นะครับ เสริมนะครับ มีเขาเรียกอะไรเป็น part ที่เป็นส่วนของอลูมิเนียมเนี่ยนะครับนี่ฮะ1 2 3 4 ตรงนี้นะ นี่ครับทั้งสองข้างเลยนะครับ เป็น part ที่ใส่ ความหรูหราเป็นเนื้ออลูมิเนียมเสริมไปที่ตัวฝาอีกเลเวลหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับ และที่พิเศษไปกว่านั้นในส่วนของตัวกล่อง TRK 52 ตัวนี้นะครับ เขาเลือกที่จะใช้ Cargo Rack Cargo Rack ตัวนี้วัสดุเป็นไนลอนนะครับ เป็นพลาสติกไนลอนนะครับ แต่แข็งแรงนะเพื่อนนะ เป็นชุดติดตั้งตรงรุ่น สามารถใส่ได้กับ GIVI TRK 52 Kappa KGR 52 ใส่ได้เลยกันด้วยกันเลยนะครับ ตัว Cargo Rack ตัวนี้เป็นของ KAPPA ITALY นะครับ รหัสของเขาก็คือ K150 นะครับ KS 150 นี่ครับ จุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะใส่แล้วก็ ติดตั้ง ในส่วนของ มัดสายมัดตรงมัดเต็นท์มัดอื่นๆ แล้วกระเป๋าอื่นๆกระเป๋ากันน้ำเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ แล้วใบนี้เราก็แปะเบาะพิง ติดตั้งเบาะพิงให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเบาะพิงก็เป็นเบาะพิงตรงรุ่นเลยทีเดียว นี่ฮะหล่อๆเท่ๆนะครับ เข้ากับตัวรถเลยทีเดียว สมเป็น รถที่ให้คำนิยามว่าเป็น tracker เลยนี่ฮะ ออกแนวลุยๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวถาดที่เลือกใช้นะครับเลือกใช้ถาด ที่เป็นถาดของ GIVI ตรงรุ่นนะครับ GIVI อิตาลีถาดตัวนี้เป็นถาดแบนนะครับ เราเรียกมันว่าถาด Universal นะครับ ซึ่งใช้ร่วมกับ rack เหล็กที่ลูกค้าติดตั้งมาแล้วมีอยู่แล้วนั่นเอง rack เหล็กเป็น rack เหล็กแบบนี้ นี่ครับ นะครับ สามารถติดตั้งได้ ทีนี้ตัวกล่องถ้าเอาตัวกล่องออกจากตัว ถาดหน้าตาถาดจะเป็นยังไง แล้วก็มันจะอยู่ลักษณะไหนถอดออกยากไหมนะครับวิธีการนะครับ ตัวนี้กดปุ่มปลดล็อกเดี๋ยวก่อนจะถอดออกตัวกล่องเรามาดูนิดนึงนะครับว่า 52 ลิตรเนี่ย มันใส่หมวกกันน็อกได้ขนาดไหนกี่ใบ นี่ครับ ใส่หมวกกันน็อกได้2ใบแบบเต็มๆวางนอนวางตั้งแบบนี้เลย นี่งานภายใน GIVI ITALY นะครับก็จะมียางกันน้ำมาให้อย่างดีแบบนี้เลย นะครับ ทั้งตัวเลยนะฮะยางกันน้ำแบบนี้นะครับส่วนที่ตัวฝาเนี่ยหลังจากที่เราติดตั้ง cargo rack ไปแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยในตัวชุดติดตั้งเขาเนี่ยเขาจะมียางแบบนี้มาให้ นะเป็นยางกันน้ำนะครับ แบบนี้เลย ปั๊บวิธีการล็อกดูอีกครั้งนะครับกดตรงบริเวณคำว่า press ปุ๊บแตะแล้วกดเป็นการล็อกแบบ2จังหวะแตะดันอย่างนี้นะครับ เวลาเราปลดล็อกก็ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับก็คือว่าปุ่มล่างเนี่ยเป็นปุ่มที่ถอดกล่องออกจากตัวรถปุ่มบนเป็นปุ่มที่สำหรับเปิดฝานั่นเองนะเดี๋ยวผมถอดลงมาให้ดูนิดนึงครับสักครู่ โอเคนี่ครับเมื่อเราถอดออกมาจากตัวรถแล้วนะครับตัวถาดนี้เราเรียกว่าเป็นถาด Universal นะครับภายใต้ฝาครอบเนี้ยมันจะเป็นรูแบบรังผึ้งเยอะๆเลยนะเพื่อนนะครับสามารถที่จะติดตั้งกับแหลกได้ทุกประเภทเลยทีเดียว นะครับนี่ฮะแบบนี้ เวลาใส่ก็ไม่ยากเย็นอะไรเลยครับวางตัวกล่องไปบนถาด นะครับให้เดือยเขาเจอกันปึ๊บสักครู่นะครับ ปั๊บนี่ฮะสังเกตนะครับว่าตัวเดือยเนี่ย นะครับจะต้องเข้าแบบนี้สำหรับ monokey นะครับแล้วถ้ามันเข้าทุกอย่างแล้วกดล็อกได้เลยครับนี่ฮะ แล้วก็ล็อกกุญแจ อย่างที่ย้ำนะครับว่า GIVI เนี่ย ถ้าเราใช้ GIVI อิตาลี KAPPA ITALY เราจะรู้กันดีนะครับว่า GIVI เนี่ยถ้าเรายังไม่ได้หมุนกุญแจมาล็อกมันจะดึงกุญแจไม่ออกนะฮะ ดึงกุญแจไม่ออกเพราะฉะนั้น GIVI มองว่าเป็นเรื่องความปลอดภัยต้องล็อกทุกครั้งนั่นเองปั๊บ นี่เลยโอเค สนนราคาชุดนี้ทั้งชุด นะครับมีตัวกล่อง cargo rack เบาะพิงถาดล็อกนะครับซึ่งแยกขายแยกชิ้นขายหมดเลยนะครับแล้วก็ rack ที่เป็น rack เหล็กประเภทนี้นะครับเราก็มีสั่งได้เช่นกันนะโอเค เดี๋ยวใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมครับ ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรา มีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีขอบคุณครับสวัสดีครับ